เป็นไงหวานบ่ แม่คำเดียว คำเดียวเต็มปาก
สวัสดีจ้า หลังจากบ่ได้พ้อกันโดนตั้งแต่วันที่ 12 พุ้นละพี่น้อง ข้าขี่รถเดินทางกลับมาต่างจังหวัด มื้อนี้มาฮอดบ้านแล้ว ปะ สิพาไปเลาะเบิ่งสวนผลไม้อุ๋งอิ๋งจ้า
งากองนี่แหละเขาว่าดกจนงากอง โอ้ย สิเก็บไปฝากเอมอนก่อน เก็บไปฝากเอมอนก่อนค่ะ มีแมงบ่บุนี่พี่น้องเบิ่งหน่วยใหญ่ใหญ่ อุ้ย อันนี้สุกหรือยังอะ เอาลูกนี้ก่อน เก็บไปฝากเอมอนก่อนสิกินได้บ่น้อ เอมอนท้องไม่ดี อุ้ย แซ่บเบิ่ง เชฟแจมมาแล้ว อันนั้นนั่นสวยๆ ว้าว อุ้ย ป๊าด ต้นน้อยๆ แม่ดกให้ งากองเลยวะ
เอ้า
อุ้ย เหี่ยล่ะ เอาไปโลด ป๊าด เอาไป เอาแล้วเนาะ
ไป ไป
อุ้ย เลยสิซ้ำ มาเด้อพี่น้องแก โอ้ย สวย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  ที่มึง
เบิ่ง
เป็นไง หวานบ่ แม่คำเดียว คำเดียวเต็มปาก เดียวเต็มปาก
กินหมากชมพู่แล้วก็มาย่างเลาะเบิ่งต้นไม้ละจ้า กกหมากม่วงนี่ปลูกได้ 2-3 ปีนี่ละค่ะ ออกหมากตั้งแต่ปีแรกที่ปลูกจ้ะ จักแม่นบักม่วงพันธุ์หยังบุนี่ หัวแดงๆ แล้วก็ส้มส้มจ้ะ อีกต้นหนึ่งก็ส้มคือกัน แต่ว่าเป็นน้ำดอกไม้หรือเปล่าก็บ่แน่ใจ แต่ว่าส้มจ้ะพี่น้อง พอกินส้มแซ่บๆ นี่ล่ะค่ะ เบิ่งให้พระเอกลาวมาเด็ดบักม่วงให้จักสองสามหน่วย นี่ล่ะค่ะ บักม่วงบ้านเจ้าของลองเอาไปกินเบิ่งสิส้มปานใด มาเด้อค่ะ มากินนำกันเด้อจ้า จากนั้นก็เอาหมากชมพู่กับบักม่วงไปล้างจ้า
หมากหยังนั่น เชฟ
หมากเมา
เชฟมึงดู
เรื่องน้ำ
ป๊าด คือเป็นมาจังซี่ คือมาอยู่จังซี่
เห็นว่ามันจะเมาบ่
แม่นบ่พี่น้อง แม่นเมาบ่ แม่นหมากเมาบ่ หมากหยังนี่ หมากเมาติ
กินแล้วดิบ่
แม่นหมากเมาหั่นล่ะนี่ เชฟแซมลองกินลองเบิ่ง สิแม่นหมากเมาบ่ แม่นอยู่ดอก